ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งข่างามข่าเกษตรแดงใหญ่คือเก่าล่ะครับพี่น้องมีข่าเกษตรแดงใหญ่ ข่าเกษตรเหลืองก็มีเด้อครับเดี๋ยวจังไปเบิ่งข่าเหลืองใหญ่ข่าเกษตร ข่าเหลืองบ่แม่นข่าเหลืองพื้นบ้านเด้ครับข่าเหลืองแบบ เกษตรข่าบัก ใหญ่คือกันครับสูง คือกันกับข่าเกษตรแดงใหญ่เพียงแต่ว่าถ้าผู้เบิ่งบ่คักก็สิมันว่าข่าอันเดียวกันก็บ่แม่นเพราะว่าข่า นี่ครับ เพราะว่าข่าเกษตรแดงใหญ่ใบมันสิเป็นกลมๆกลมๆมนๆครับพี่น้องใบใหญ่จังซี่ครับ สวนนี้สุดยอดครับพี่น้องเบิ่งโลดครับนี่สุดยอดความงามความสมบูรณ์ครับ เหมาะที่จะเอาไปเป็นพันธุ์ สวนนี้ก็อยู่บ้านหินลาดคือเก่าเด้อครับสวนของพอสทแปลงคือเก่าครับสทแปลง จัดส่งให้ได้ครับพี่น้องหรือว่าพี่น้องสิมาเอาอยู่สวนก็แห้งดีแล้วครับสิได้หลายได้ต่อรองกันได้ครับแต่ว่าหันส่งเป็นกล่องก็คือปกติกล่องละพันคือเก่า กล่องละ 1,000 คือเก่าครับบรรจุให้เต็มกล่องครับพี่น้อง บรรจุเต็มกล่อง ครับ ความงามของข่านี่ครับเบิ่งลำ ถ้าเบิ่งใบแล้วถ้าเฮาเบิ่งใบแล้วจังซี่ครับเบิ่งใบเขียวสด เขียวงามสดแบบว่าบ่มีหม่องตีแล้วจังซี่ครับนี่ครับ นี่คือความงามแท้ครับงามแท้ คนที่เบิ่งข่าเขาเจ้าเบิ่งข่ามาเบิ่งข่าจังซี่เขาเจ้าก็ต้องเบิ่งใบจังซี่แหละครับนี่เบิ่งใบซะก่อน แล้วบัดนี้เบิ่งใบพอเฮาเบิ่งใบแล้วก็มาเบิ่งข้างล่างสิครับแดงองตรงครับ บ่ว่าสิเป็นนอบ่ว่าสิเป็นลำ บ่มีหม่องตีครับพี่น้อง ครับ พอเฮากลพอเฮาขุดขึ้นแล้วถ้าข่าถ้าเป็นจังซี่ที่ครับพี่น้องถ้าเฮาสมมุติว่าเฮาจะไปเป็นพันธุ์จังซี่ ให้ว่าแทบสิบ่มีหม่องทิ่มครับ ได้หมดทุกลำครับ ได้หมดทุกเงาอยู่นี่ครับได้หมดทุกเงาเงาแยกเป็นหลุมเป็นหลุมจังซี่ครับ ก็สิมีเอาออกแน่เพราะว่าหม่องใดมันแก่จังซี่เฮาก็สิคัดออก คัดออกคัดออกบ่แม่นว่าสิเอาให้พี่น้องหมดเด้ครับ ถ้าอันใดมันบ่งามจังซี่ก็บ่เอาให้ถ้าสมมุติว่า มันสิ น่านแตกหนอน่านแทงหนอจังซี่ก็บ่เอาให้สมมุติว่าส่งเป็นกล่องจังซี่ครับ อันนี้คือความงามแท้เบิ่งลำครับพี่น้อง สุดยอดความงาม ลำแต่ละลำนี่ครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับเปรียบเทียบใส่มือ นี่ครับลำแต่ละลำ ครับ ใหญ่แดงครับ อันนี้นอที่สิพ่อกินนี่ครับเฮาก็นับเบิ่งนี่ครับมันสิครับนอจังซี่ครับ นอจังซี่เฮาก็สับเอานอน้อยๆสับซ้ำนี่ครับออกมาจังซี่เฮาก็ส่วนมากเฮาสิความแซ่บ หรือว่า ความพิเศษก็สิอยู่ลำนี่ครับเฮาปอกลำเอา กับความพิเศษครับของข่าเกษตรแดงใหญ่ซ้ำนี่พอกินพอดีครับก็ยังอ่อนเนี่ยจักหน่อยอยู่แต่ว่าให้มันดีอีหลีก็คือให้ได้3ใบ2ใบอันนี้ครับนี่ซ้ำนี่พอดีเลยครับพี่น้องนี่3ใบ2ใบครับนี่ครับ ยาวประมาณเมตรกว่า เมตรครึ่งได้ครับนี่ครับนี่นอกกับข่าเกษตรแดงใหญ่ที่นอกที่เอาไปกินนี่ครับคือเมตรครึ่งเมตรครึ่งครับถ้าข่าสมบูรณ์แบบนี้ ครับ ถ้าข่าสมบูรณ์แบบนี้ พี่น้องสนใจนะครับได้พี่น้องสนใจก็โทรมาครับ 063-0244651 ครับเบอร์โทร รับ จัดส่งให้ได้ทั่วประเทศครับทั่วราชอาณาจักรประเทศไทยนี่แหละครับพี่น้อง กาสวนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณจัก200นะครับพี่น้อง เหลือ200กอสวนใหญ่นี่ครับ สวนใหญ่งามทุกกอครับถ้าพี่น้องมาเอาอยู่สวนเลยก็มาเอาอยู่หน้างานหน้าสวนเลยก็ต่อรองกันได้ครับพี่น้องบ่แพงครับ ยกเป็นกอเหมาเป็นกอเป็นแถวไปเลยครับ เหมาเป็นกอไปเลยครับ นี่คือข่าเกษตรแดงใหญ่ อยู่หม่องเก่าครับบ้านหินลาดคือเก่าได้อครับพี่น้องโทรมาโลด ผมสิพามาเบิ่งนี่ครับ นี่นอซุ่ม เบิ่งนอมันแตกนอครับพี่น้องที่ฝนช่วงหน้าฝนนี่บ่ได้ สำบายอย่างหนึ่งคือข่าถ้ามันใหญ่ส่ำนี้แล้วเราสิบ่ได้ ยากเรื่องน้ำ หน้าฝนนี่ครับบ่ได้แตะต้องอิหยังบ่ได้ใส่น้ำบ่ได้ใส่ในอิหยังหรอกครับปกติธรรมดาเราก็ปล่อยน้ำสายนี่ครับท่อ PVC ครับปล่อยสามสายปล่อยน้ำไปตามสายนี่ ถ้าเราบ่ใส่น้ำหยดเราก็ ใส่ก๊อกใส่หยังเอาก็แล้วแต่ใส่สปริงบอร์ดก็ได้ครับ ครับพี่น้อง พี่จังแบบนี้ครับ อันนี้เขาใส่เปิดมาเขาก็พุ่งเขาใส่ต่อสายยาง สายยางจังสิก็ได้ครับบ่ต้องใส่น้ำหยดก็ได้ ครับต่อมาก็ปั้นน้ำขึ้นซะละ แต่ว่าเป็น เดี๋ยวนี้บ่ทันให้ปุ๋ยให้ฝุ่นให้หยังครับขี้งัวขี้ควายก็บ่ต้อง เพราะว่าช่วงวังต้นฝนนี่ก็ให้แล้วเทื่อนึงแล้วห่างๆเลยครับจังได้ให้ค่าถ้ามันใหญ่ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ค่าถ้าใหญ่ส่ำนี้แล้วเฮาก็สิบ่ได้ให้ดู ปุ๋ยเคมีก็บ่ต้องเลยก็ดีครับถ้าข่ามันสดแบบนี้ครับถ้าข่ามันงามจังซี่เฮาบ่ต้องให้เลยปุ๋ยเคมีนี่ครับถ้ามันงามแบบนี้แล้ว แต่ว่าถ้าสมมุติว่าปุ๋ยเคมีถ้าสมมุติว่าเฮาอยากใส่ ก็บ่แม่นว่าคิดอยากใส่ก็สิใส่เอาเลยเด้ครับพี่น้องเฮาต้องเบิ่งซะก่อนว่าใบ มันสดบ่ใบมันงามบ่ใบมีตำหนิบ่ใบมันหยอดมันหยังบ่ครับจังซี่เฮาก็จังใส่ครับพี่น้อง ก็จังใส่บ่แม่นว่างามอยู่ปานนั้นก็ยังใส่อยู่ก็มีแต่สิแห้งสิใบมันสิอันนั้นลงเด้ครับพี่น้อง ครับ ใบมันสิไหม้ลงเด้ ครับมันโพดปุ๋ยเพิ่นว่าโพดปุ๋ยหลายก็บ่ดีครับข่านั่นครับ นี่ครับ นี่คือความงามของข่า เกษตรอย่างไงสวนนี้สุดยอดครับพี่น้อง สวนนี้ครับงามสุดๆเลยครับ ความสูงนี่3 เมตรกว่าความสูงนี่ครับ ความสูง3 เมตรกว่า เกือบ4 เมตรพุ่นละไป3 เมตรครึ่งได้ครับความสูงนี่ครับ พุ่นละครับ ดินลูกรังหม่องนี้สิบ่อมน้ำเด้อครับพี่น้องสิบ่อมน้ำสำหรับข่าครับ สิบ่อมน้ำ ดินลูกรังปลูกบ่ต้องยกร่องก็ได้ครับถ้ามีดินแบบนี้ครับ ลูกรัง ถ้าลูกรังนี่มันก็เป็นดินเหนียวแหน่จักหน้อยครับบ่เป็นหยังครับทางงาม อันนี้ครับ เบิ่งร่มเฮ็ดเพิ่นบัดนี้พี่น้องมาเบิ่งร่ม ร่มเอาเพิ่นบัดนี้ร่มมา ครับ มันสูงหลายก็ได้ อันนี้ก็ไปเป็นพันธุ์ได้คือเก่าครับพี่น้องแต่ว่าเพียงแต่ว่าก็สิบ่ส่งให้พี่น้องเพราะว่ามันสิบ่งามปานใดครับ มันบ่งามจังสิก็บ่ให้พี่น้องหรอกครับก็เอาซุมมันงามซุมบ่มีตำหนิครับส่งให้พี่น้องก็ได้ ก็คือจังซี่ครับ นี่แบบนี้พอกินเลยครับนี่ พี่น้อง นี่ถ้าสองใบจังสิพอกิน แบบนี้ครับ สองใบนี่พอกินพอดีครับ ถ้าสองใบเฮานับเบิ่ง <coughs> นี่ครับ ถ้าจังซี่ครับนี่จังซี่ ก็พอกิน อ่อนครับจังซี่ รสชาติมันสิออกหอม หวานเด้อครับพี่น้องบ่เฟียนบ่ขมบ่มีรสชาติแบบเฟียนแบบหึ่นบ่เผ็ดครับพี่น้องรสชาติของข่าเกษตรแดงใหญ่อันนี้คือความพิเศษของเพิ่นมันสิบ่มีเยื่อข้างในเด้อครับพี่น้องบ่มีใยบ่มีเยื่อข้างในมันสิหักเข้าสิเปาะไปเลยครับ คล้ายๆกับมันเผาครับ รสชาติก็สิออกหอมหวานเจ้าก็มีกลิ่นข่าของข่านั่นแหละครับ ก็รสชาติของข่าเพียงแต่ว่ามันสิแตกต่างกับข่าทั่วไปครับกับข่าพื้นบ้านเฮา มันสิบ่เป็นหื้นเป็นเผ็ด บ่มีครับ บ่มีคำสิบรรยายครับพี่น้องก็คือแซ่บนั่นแหละครับ คำว่าแซ่บนั่นแหละมันเป็นจังไดบุ รสชาติ พี่น้องสนใจก็โทรมาได้ครับ ส่งให้ได้ทุกมื้อครับอันนี้ก็ส่งทุกมื้อคือกันครับพี่น้องส่งให้พี่ให้น้องเอาไปปลูกบ่แพงเลยครับเด้อคันส่งใส่กล่องสิก็เฮาบรรจุใส่กล่อง ก็สิได้อยู่ประมาณ27 28แต่ว่าคันนั้นเงาน้อยเฮาแยกหลุมไปแล้วจังซี่บางที่มันก็สิอาจสิได้30 แต่ว่าการันตีได้คือ28ขึ้นไปพี่น้อง28หลุมอัดให้เต็มกล่องนั่นนะครับความจุของกล่อง ให้มันเต็ม ให้เต็มกล่องให้พี่น้อง เต็มกล่องให้พี่น้องเลยแบ่งปันกันเอาไปปลูกครับพี่น้องบ่มีกำไรกำไรกะ บ่เป็นหยัง ครับได้หน่อยก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องอยากให้พี่น้องได้ไปปลูกเล็กๆไปเป็นพันธุ์หรือว่าพี่น้องมีที่หลายๆจังซี่ก็บ่เป็นว่าเฮาจะไปปลูกเที่ยเดียวเลยนะครับพี่น้อง สมมติว่าพี่น้องมีที่หลาย จะได้ไปปลูก เพื่อหยังปลูกเพื่อว่าเฮาจะได้เอาไปขยายพันธุ์เฮาก็รอจัก7-8 เดือนซะก่อนจังซี่ก็ได้ครับพี่น้อง ให้มันได้จัก7-8 เดือนแล้วบัดนี้เฮาก็จังเอาไปขยายพันธุ์ก็ในที่เฮาน่ะครับในสวนของเฮาน่ะครับเอาขยายพันธุ์ต่อๆไป ก็เป็น5 ไร่ 10 ไร่ไปเรื่อยๆครับปลูกข่านี่บ่เสียหายเลยครับสร้างรายได้ครับปลูกข่าเกษตรนี่ครับ อยู่สวนเฮาก็ได้ส่งทุกมื้อบางมื้อเพิ่นก็มาเอาอยู่สวนอยู่หน้าสวนเลยก็มีครับ บางมื้อก็ เพิ่นก็มาเอาอยู่นี่เลยครับ เบิ่งนอครับพี่น้องกำลังแตกนอดีพูดละครับ ข่างามนี่ที่ครับพี่น้องข่างามงามนี่บัดนี้ ถ้าเบิ่งสังเกตเบิ่งรอบๆข้างครับมันสิแตกเริ่มแตกนอแตกหยังมากสิมันก่อกันใหญ่แป๊บเดียวเท่านี้ครับก่อใหญ่ นี่ครับ มันสิเริ่มแตกนอจังซี่ครับ เริ่มแตกนอ แล้วบัดนี้ ถ้าพี่น้องมีขี้งัวขี้ควายหรือว่าขันดูขันมันจังซี่แม่นเฮาใส่ดูก็บ่เป็นหยังครับเป็นงัวเป็นขี้งัวขี้ควายใส่รอบๆก่อแบบนี้ครับใส่รอบๆมาจังซี่ครับ เฮาก็พรวนดินแหน่จักหน่อย ใส่รอบๆแต่ว่าอย่าพรวนใกล้ก่อเด้อครับมันอย่าให้มันถือหาก แต่ถือหากมันก็บ่ตายดอกมันหยุดเดินนะคันหันหากบ่เดินนอก็บ่โป่งเลยครับนอก็บ่แทง ครับข่าเกษตรบ่ว่าสิเป็นข่าหยังก็แล้วแต่ครับ อย่าให้มันถือหากมันครับ สุดยอดความงามครับพี่น้องข่าสวนนี่ งามคักอีหลี งามโพดงามโพ สุดยอดป้าพี่น้องบัดนี้ไปเบิ่งข่าเหลือง ข่าเหลืองก็เป็นข่าเหลืองเกษตรที่กันเด้อครับ พูดครับ นี่ครับ นี่ครับข่าเหลืองอันนี้คือข่าเหลืองเกษตรครับเบิ่งใบครับพี่น้องแต่ว่าถ้าบ่สังเกตเบิ่งสิบ่ฮู้จักเลยครับว่าข่าเหลืองถ้าเฮาเบิ่งลำ ถ้าเบิ่งลำเบิ่งกองสิบ่รู้แต่ว่าคันเฮามาเบิ่งพี่ครับ เบิ่งใบสีเรียวๆยาวๆจังซี่ครับ อันนี้คือข่าเหลืองครับข่าเหลืองเกษตรเด้อครับนี่ ถ้าข่าเหลืองเพื่อนบ้านมันสิเพียงประมาณจักเมตรกว่าจังซี่ความสูงอันนี้3 เมตรกว่าคือกันครับ3 เมตรกว่าคือกันพูดแล้วครับ พูดครับ3 เมตรกว่าคือกันอันนี้คือข่าเหลืองข่าเกษตรนี่ครับนี่ครับ เป็นจะเอาไปปลูกครับอันนี้ก็ได้ เพราะว่าข่าเหลืองข่าเกษตรผลิตภัณฑ์นี่คือส่งเพิ่นสิส่งเป็น สมมุติว่าเฮาเพิ่นเอาไปบริโภคเนาะบางคนบางเจ้าเพิ่นก็เอาไปเฮ็ดยาบางคนก็เอาไปประกอบอาหารจังซี่เพิ่นสิขายเป็นกิโลเลยครับซื้อกันเป็นกิโล แต่ว่าอันนี้ก็ส่งสายพันธุ์คือกันนะครับพี่น้องก็มีหลายอยู่ ส่งเป็นสายพันธุ์ก็ได้ครับนี่ข่าเหลืองอันนี้ข่าเกษตรครับนี่ข่าเกษตรข่าแดงใหญ่ข่าเกษตรแดงใหญ่อันนี้ข่าเหลืองกับใบมันสิแตกต่างกันจังซี่ครับอันนี้ยาวยาวครับยาว ยาวอันนี้เป็นกลมๆครับจังซี่ครับ บนมันก็มีปนกันแน่หลายกออยู่ครับอยู่นี่ก็ได้เป็นรถขั้นรถพุ่นละครับสำหรับข่าเหลืองก็ได้ เอาครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่ติดตามรับชมเด้อครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ ที่ติดตามรับชมขอบคุณพี่น้องที่มีความอุปการะ ที่สั่งข่าจากทางสวนเฮาเด้อครับเด้อ ที่สั่งข่าจากทางสวนของเฮาขอบคุณหลายๆครับโทรมาเด้อครับพี่น้อง063-024-4651ครับขอบคุณมากครับ